สวัสดีครับสวนกิตติธราครับผมอ่ะคลิปนี้ผมจะเพื่อนๆดู วิธีตอกตะปูกับ อ่าหลังคาพลาสติก อ่ะจริงๆถ้าลมมันแรงมากๆมันก็เอาไม่อยู่หรอกนะครับแต่ว่าถ้าลมมันแรงพอสมควรหรือว่า ยังไงมาดูเป็นแนวทางครับเพราะว่าของผมเนี่ยผมทำโรงเป็นไม้ไผ่เนาะ แล้วการใช้พลาสติกคลุมโรงเรือนผมผมปลูกตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด เนาะ อ่าสองปีที่แล้วที่ผมไม่ได้ใช้พลาสติกคลุมแต่ก่อนหน้านั้นผมก็ใช้คลุมนะครับ ปีนี้ผมทำโรงเรือนใหม่ครับเพราะว่าผมมองว่าปีเนี่ยปีหกแปดเนี่ยฝนมันตกแบบตกแล้วตกอีกตกแล้วตกอีกมันตกบ่อยปีที่แล้วมันแล้งปีก่อนนู้นก็ไม่ค่อยตกมันก็ไม่ค่อยมีปัญหาแต่ถ้ามันตกบ่อยๆเนี่ยปัญหามันจะมาแน่นอนครับเพราะว่าราใบจุดเอยอะไรเอยจะเยอะมากดังนั้นปีนี้ผมก็ใช้พลาสติกคลุมและจะพาเพื่อนมาดูครับว่า ถ้าเพื่อนๆทำโรงแบบเป็นโรงไม้ไผ่ไม่ใช่โรงเหล็กโรงเหล็กนี่มันง่ายเพราะว่าด้านข้างเนี่ย เวลาเราจะยึดพลาสติกเนี่ยมันจะมีตัวยึดสำเร็จรูปเนาะเราไป search ดูตาม Lazada ตาม Shopee มันก็มีขายนะมันก็เอามาล็อกล็อกล็อกได้ แต่ถ้าเพื่อนๆใช้ไม้ไผ่หรือใช้ไม้ยูคาเนี่ย เพื่อนๆจะใช้วิธีตอกแบบไหนให้มันอยู่และทำยังไงไม่ให้น้ำมันขังเป็นท้องวัวเนี่ยเพราะเวลาถ้าน้ำขังเนี่ย พลาสติกมันก็จะย้วยแล้วมันก็จะต้องขาดรั่วไปเรื่อยๆอ่ะเดี๋ยวผมมาแชร์ประสบการณ์ครับเพราะว่าผมไม่ได้เพิ่งมาทำแค่โรงนี้โรงเดียวผมก็ทำมานานนั่นแหละแล้วก็จะพามาดูว่าขึงพลาสติกยังไงขึงตอนไหนตอกตะปูยังไง ให้มันขาดน้อยที่สุดหรือให้มันไม่ขาดเลยอ่ะของผมเมื่อคืนลมแรงฝนตกครับเดี๋ยวพามาดูว่า ทำยังไงขออนุญาตสลับกล้องครับผม เริ่มเคลียร์ด้านข้างแล้วครับ นี่ของผมก็พลาสติกคลุมแบบนี้นะฮะทางด้านนี้ อืมและด้านข้างฝั่งนี้โรงของผมเป็นไม้ไผ่นะครับเดี๋ยวผมให้ดูกว้างๆเป็นอย่างนี้ ลักษณะก็อย่างเงี้ยฮะ อันนี้ทิศตะวันออกอันนี้ทิศตะวันตก ทิศตะวันออกผมจะทำต่ำกว่าทิศตะวันตก เพราะว่าแดดเช้ามันไม่ได้แรงเหมือนแดดบ่ายเนาะแดดบ่ายมันแรงผมก็อ่ะสูงหน่อย แต่ของผมคือผมมีแนวกันลมนะครับ อืม มะพร้าวล้อมรอบเลยเมื่อก่อนมันมีต้นยูคาต้นอะไรเยอะมากเลยผมให้เขาตัดออกเพราะว่าเงาของต้นไม้เนี่ยมันบังผักมันทำให้ผักยืดผักมันจะไม่สวยก็ให้เขาตัดออกแต่ถ้าด้านอนาคตเนี่ย ถ้าเกิดว่า ต้นมะพร้าวมันสูงผมก็ย้ายลงเพราะที่ผมก็พอมีครับย้ายได้ผมไม่ได้ปลูกเยอะมากครับผมปลูกแค่ตามออเดอร์ร้านเพราะผมมีลูกสวนช่วยปลูกด้วย อ่ะทีนี้พามาดูด้านในครับ ไม้ไผ่ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย นี่ฮะ ก็มีทั้งไม้ไผ่ใหม่และเก่าอันใหม่ก็เป็นสีเขียวเนี่ย อันเก่าก็เนี่ยสีก็ดูออกก็ซีดๆดูฮะผมเป็นไม่ใช่ช่างเนาะ ทำงานไม่ละเอียดหรอกครับแต่ผมเน้นใช้งานก็ดูอย่างด้านใน <laughs> ผมก็ขี้เกียจตัดออกนะผมว่าเออมันไม่ไปโดนอะไรแต่ด้านบนผมก็จะใช้เป็นไม้ไผ่ที่เป็นง่ามเลยนะครับเวลาผมตอกกระเสาเนี่ยเออเวลาใช้เป็นเสาเนี่ยเห็นไหมฮะจะเป็นง่าม ง่ามเหมือนกันง่ามไม้ไผ่ด้านบนเพราะไม้ไผ่ถ้าเรามาตอกตะปูติดกันเลยเนี่ยมันอยู่ยากครับแต่ถ้ามันมีตัวง่ามด้วยเนี่ยมันจะอยู่เลยนี่เห็นไหมฮะเป็น เป็นตัววายอันนี้ก็เหมือนกันครับเนี่ยเป็นตัววาย อืมอันนี้ก็เป็นตัววายเหมือนกันผมจะใช้แบบนี้ฮะทั้งหมดเลย อืม ตัวนี้เป็นไผ่กิมซุงครับผมปลูกเป็นไร่เนาะไร่กว่ามันก็ง่ายหนึ่งโรงเนี่ยโรงนี้ผมใช้ไม้ไผ่หนึ่งร้อยสามท่อน โรงนู้นใช้หนึ่งร้อยแปดท่อนมัน ใช้เยอะกว่ากันห้าท่อนอืมก็ดูฮะเนี่ยไม้ไผ่ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยแล้วทีนี้เวลาเราตอกตะปูเนี่ย โอ้ยเวลาเรา เอาไม้ไผ่ใส่หลังคานะครับเพื่อนๆดูเวลาเนี่ยส่วนที่มันสัมผัสกับด้านบนเนี่ย ก็ทำให้มันเรียบหน่อย ใช้มีดนี่แหละเหลาเหลาให้มันดีหน่อย ผมจะผมก็จะดูว่าไม้ไผ่ตัวเนี้ยมันโค้งยังไงก็เหลาเฉพาะด้านบนส่วนคือผมทำคนเดียวเนาะแล้วเวลามันจำกัดผมไม่ได้ทำสวยนะ ดูด้านล่าง <laughs> ก็ยังมีอยู่เพราะผมมองให้มันไม่ได้โดนอะไรผมก็ไม่ได้เหลาเพราะไม่งั้นมัน เสียเวลาไปอีกดูอย่างเสาผมก็ไม่ได้เหลาดีหรอกครับก็เน้นใช้งานไปเลย ทีนี้ไม้ไผ่ร้อยเปอร์เซ็นต์แบบนี้เนี่ย ผมจะพามาดูรายละเอียดว่าเวลาเราตอกตะปูเนี่ย ตอกยังไงให้มันดีตรงเนี้ยพยายามลบ ลบมุมนะครับอย่าให้มันเป็นมุมถ้ามันเป็นมุมเนี่ยพลาสติกขาดแน่นอนเลยตรงเนี้ยระวังมากหัวเสาก็เหมือนกันที่เป็นด้านนอกนะ หลบหลบมุมให้มันได้ถ้ามันมีมุมมีอะไรแหลมๆมาเนี่ย ทะลุแน่นอนครับ พลาสติกทะลุเลยก็พยายามหลบลบมุมให้มันได้ ดูฮะรายละเอียดผมก็ไม่ได้ดีหรอกครับเนี่ย แหลมๆเนี่ยถ้าอยู่ด้านบนเนี่ยเรียบร้อยแต่ผมก็ดูว่าเออด้านบนมันต้องเรียบนะแค่นั้น จะเลนเขียวไม่พอครับใช้สีดำ อ่ะเดี๋ยวพามาดูการตอกตะปู เดี๋ยวนะ นี่ครับ ด้านข้าง ผมก็จะตอกตะปูเยอะหน่อย ตอกเยอะหน่อยเนี่ยฮะตอกเยอะ ทีนี้ พอมาดูด้านบน มาดูไปดูด้านล่างก่อนดีกว่ามันง่าย วิธีตอกถ้าเราตอกเลยเนี่ยมันไม่อยู่หรอกครับ ผมจะใช้เป็น ฝาขวดน้ำ ฝาขวดน้ำเนี่ยฮะแล้วตะปูที่ใช้เป็นตะปู สังกะสีครับ เพราะว่าเวลาเราตอกตะปูเข้าไปเนี่ยหน้าสัมผัสมันเยอะตัวตะปูสังกะสีเนี่ยหน้าสัมผัสเยอะ ประกอบกับฝาเนี่ยมันใหญ่ด้วยเนาะมันก็เป็นการเพิ่ม เพิ่มหน้าสัมผัส ให้สัมผัสให้บีบพลาสติกเนี่ย ให้มันติดกับ ไม้ไผ่ เนี่ยถ้าเกิดตอกตะปูเลยเนี่ยโอกาสที่จะอยู่ยากครับเพราะว่าหน้าสัมผัสมันเล็กนิดเดียวลมมาดึงไปดึงมาขาดแต่ถ้าเป็น ใส่ ฝาขวดน้ำด้วยเนี่ย มันจะอยู่แน่นกว่าเนี่ยผมดึงได้เลยเนี่ยโรงโยกทั้งโรงเนี่ยดูฮะเนี่ย เนี่ยผมดึงตรงนี้ แน่นมากแบบเนี้ยแน่นเลย แต่พลาสติกคลุมโรงเรือนผมเนี่ย ที่บ้านผมมันไม่มีเนาะผมไม่ได้สั่ง Lazada ไม่ได้สั่งอะไรหรอก ผมไปซื้อตามร้าน ขายอุปกรณ์การเกษตรทั่วไปเนี่ยฮะเป็นพลาสติกที่เขาใช้ ปลูก เห็ดฟาง ผมใช้ตัวนั้นเลย ก็เนี่ยนี่นะฮะพลาสติกปลูกเห็ดฟาง นี่เลย แน่นฮะเอาอยู่แล้วทีเนี้ย เพื่อนๆจะเห็นได้ว่าตรงนี้มันจะเป็นไม้ไผ่แบบด้านบนนะเนี่ยไม้ไผ่จะอยู่ตรงกันเนี่ยไม้ไผ่จะอยู่ตรงกันผมจะไม่ตอกตะปูตรงไม้ไผ่เลยเนี่ยถ้าตอกตะปูตรงไม้ไผ่ตรงนี้จะย้วยผมจะตอกตรงร่องเนี่ยฮะ ตรงที่มัน อยู่ระหว่างไม้ไผ่สองอันเนี่ยตอกตรงนี้ มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ฮะเนี่ยมันจะโค้งเห็นไหมฮะดูด้านบนก็ได้มันจะชัดเนี่ยมันจะโค้ง โค้งเป็นลอนเหมือนสังกะสี นะฮะมันจะโค้งเป็นลอน พอมันโค้งเป็นลอนเนี่ยน้ำก็จะไหลลงมาเลยมันจะไม่ขังอยู่ มันก็จะไหลมาง่ายๆด้านนั้นก็เหมือนกันครับ ถ้าไม่ชันมากก็ไหลมาเหมือนกันเนี่ยอ่ะส่วนตรงนี้ไม่ค่อยชันมากเนี่ยพามาดู นี่ฮะไม่จำเป็นต้องอะไรมากหรอกนะครับแต่เวลาเพื่อนๆตอกตะปูเนี่ย เน้นตอนที่อากาศร้อนมีแดดหน่อยเพราะว่าเราจะสามารถขึงมันได้ตึงมากกว่า นี่อ่ะตรงนี้เห็นชัดเลยนี่เห็นไหมฮะเนี่ย นี่ไม้ไผ่ด้านล่าง อันนี้ ตะปู นะฮะ ใช้ตะปูสังกะสี ครอบกับฝาขวดน้ำ ขวดน้ำดื่มเนี่ย มันจะแน่น มันจะเพิ่มหน้าสัมผัส ให้ตัวพลาสติกเนี่ยสัมผัสกับไม้ได้มากที่สุดมันจะไม่ค่อย มันจะไม่ค่อยฉีกขาดเนี่ยดูดึงได้เลยเนี่ย ดึงเนี่ยโรงเรือนโยกเลยเห็นไหมเนี่ยดูตรงนั้นนี่โยกเลย นี่ซึ่งผมดึงตรงนี้เนี่ยแบบนี้โอเคมากเลยเมื่อก่อนผมทำโรงแบบจั่ว เดี๋ยวจะผมจะมาอธิบายว่าโรงแบบจั่วกับโรงแบบนี้เนี่ย มันทำให้พลาสติกเนี่ยขาดไม่ขาด ได้ต่างกันเลยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเดินไปตรงนู้นเดินเร็วหน่อย เห็นไหมฮะเนี่ย ฝนตกมาน้ำก็ไหลมาเลยชึ้มเนี่ยแบบนี้ ตอนขุดคูน่าจะให้เขาทำใหญ่กว่านี้เนาะคือตอนนั้นจะปลูกมะพร้าว อ่ะเดี๋ยวมาดูตรงนี้นะครับ นี่อ่ะผมจะอธิบายแบบมุมกว้าง เมื่อก่อนโรงแบบจั่วเนี่ย ถ้าเมื่อก่อนเลยผมทำเป็นหมาแหงนนะผมจะใส่พลาสติกข้างใน ถ้าผมได้ดูวิดีโอตอนผมตัดต่อผมจะแทรกภาพให้ดูว่าผมใช้พลาสติกคลุมแบบไหน อันเนี้ย ด้านบนเนี่ย เมื่อก่อนมันจะเป็นจั่วอย่างนี้พอเป็นจั่วเนี่ยการตอกตะปูเราจะตอกได้แค่ฝั่งนี้ กับฝั่งนู้น ทีเนี้ยพื้นที่ตรงนี้ไม่ได้ตอกตะปู เวลาลมมาเนี่ยลมมันจะแรง ดังนั้นตะปูอยู่แค่หัวท้ายเนี่ยมันจะไปง่ายมากแต่ถ้าโรงโรงลักษณะแบบนี้ เพื่อนๆดูตะปูจะอยู่ตรงนี้กับตรงนี้สองจุดและพื้นที่ตรงเนี้ยมันแคบมาก โอกาสที่มันจะปลิวมันก็น้อยกว่าที่เรา ตอกตะปูแค่ด้านหัวกับท้ายเนี่ยแต่นี้หัวท้ายอยู่แค่นี้ มันก็ทำให้แน่นกว่าอย่างฝั่งนี้ยาวกว่าหน่อยยาวกว่าเยอะเลยแหละอันนี้ประมาณเมตรห้าสิบ ไม่อันนี้เมตรยี่สิบแค่นั้นเนี่ยตรงเนี้ยอันเนี้ย เมตรหกสิบ ต่างกันไม่เยอะไม่เมตรหกสิบก็เมตรแปดสิบนี่แหละถ้าผมจำไม่ผิดนะ เนี่ย การตอกตะปูก็ตรงนี้กับตรงนี้ เวลาลมตีมาเนี่ย ระยะตะปูมันใกล้กันเนาะ มันก็ช่วยดึงพลาสติกได้ดีกว่าแล้วอย่างมันมีช่องตรงนี้เนี่ยเป็นลมออกเนี่ย ลมมามันก็ทะลุได้ออกได้ มันก็จะปลอดภัยมากกว่าเวลาเราทำหลังคาที่เป็นจั่วเลย แล้วถ้าอากาศร้อนๆมันก็มีที่ระบายความร้อนได้ง่าย อันนี้ดีเลย ผมไปเห็นโรงแบบเนี้ย ถ้าผมจำไม่ผิดนะผมดู ใน YouTube ไปเจอพวกเขาทำเล้าไก่ชนหรืออะไรนี่แหละ พอดีเพื่อนผมเขาเล่นไก่ชนกันเยอะนะผมก็ เขากดถูกใจกดอะไรมั้งน่าจะ Facebook อ่ะเขากดมาเออเราดูเอ้ยเขาท่าเอ้ยหลังคาแบบนี้ ก็ก็เลยคิดว่าไม่ไผ่จริงๆอ่ะตรงเนี้ยมันต้อง แหลมไปอีกฝั่งนู้นอีกเนี่ยหลังคาเดี๋ยวผมพามาดูตรงมุมกว้างเนาะมันจะโอเคกว่านะ นะครับ นี่ตรงหัวตรงเนี้ยมันน่าจะเลยมาอีกสักห้าสิบเซนเนี่ยอยู่ตรงนี้ เนี่ยถ้าหัวด้านบนมันเลยมาเนี่ยมันจะสวยมาก แต่ว่าผมทำโรงไม้ไผ่เนาะ แล้วลังก็มีวางอยู่แล้วถ้าเกิดผมทำตรงนี้เลยมาเนี่ย การตอกตะปูกันอะไรมันก็ยากผมก็เลยเอาแค่นี้อืม ก็โอเคอยู่พอได้ครับอืม ก่อนจะได้มีผักขายในฤดูฝนแบบทำง่ายๆไม่ต้อง มาเดินตักน้ำออกอะไรของเมื่อก่อนนี่ฝนตกอย่างเมื่อคืนเนี่ยโอ้ยเช้ามาเนี่ยเดินตักน้ำออกหลายลังเลยโรงหน้าบ้านก็ผักโตแล้วเนาะถ้าไปตักตรงนั้นด้วยมาตรงนี้อีก โอ้บันเทิงแน่นอนครับก็เลย มาแชร์ประสบการณ์เพื่อนๆครับว่า วิธีตอกตะปูเออด้านใน ด้านในก็เหมือนกันครับตอกเฉพาะเนี่ยระหว่าง เห็นไหมฮะตรงนี้เป็น ไม้ไผ่ตรงนี้เป็นไม้ไผ่ผมก็จะดึงมาตอกเนี่ยตรงนี้ อันนี้ก็เหมือนกันดึงมาตอกตรงนี้ อืมมันจะแน่นเพราะมันจะเป็นลอนเป็นลอนฝนมามันก็จะไปเลย ทีเนี้ยการที่มันเป็นท้องช้างเนี่ยก็คือความชันมันไม่ได้ พอความชันไม่ได้ความชันน้อย มันก็จะเป็นท้องช้างท้องวัวตรงนั้นแล้วทีนี้มันก็จะทำให้ หลังคาพลาสติกเราเนี่ยพัง เราต้องไปเดินเจาะพอเราเจาะเสร็จ รูพลาสติกที่โดนเจาะเนี่ยมันก็จะขยายใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นไม่มีวันสิ้นสุดครับมันก็จะเสียหายไปเลย แค่นั้นเลยครับอ่ะวันนี้ก็พาเพื่อนๆมาดูเทคนิคการ ตอกตะปู ติดพลาสติกคลุมโรงเรือนแบบไหนมันจะอยู่ได้ดีกว่าอืมผมทำแบบนี้นะฮะเมื่อก่อนผมจะเอาไม้อีกอันนึงมาแล้วก็ม้วนม้วนด้านข้างเนี่ยม้วนแล้วก็ตอกทำไปม้วนทางนู้นด้วยอันไม่ work ครับทำแบบนี้ work กว่ามันไหวต่อแรงลมได้มากกว่า อ่ะดูเป็นแนวทางปรับใช้ครับเพื่อนๆคนใดทำผักสลัดอยู่เจอปัญหาคอมเมนต์ถามได้นะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับโอ้ยังไม่ได้ปลูกสักที